สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ เหรียญหลวงปู่ศุข รุ่นศุขเกษมปี 2518 จัดสร้างโดยสมาคมชาวชัยนาทเมื่อปีพ.ศ. 2518 ครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าเหรียญเนี้ยหลวงพ่อกวยท่านร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ พุทธคุณนี่แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ปลอดภัย เมตตามหานิยม โชคลาภครับ การค้าการขายหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ตนบุญแห่งล้านนาที่ครูบาศรีวิชัยครับได้ทำนายไว้ว่าตนบุญจะมาเกิดที่เมืองลำปาง ซึ่งก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโกผู้ที่บำเพ็ญเพียรภาวนาฉันอาหารเพียงหนึ่งมื้อครับ อยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด บารมีของหลวงพ่อนะครับเป็นที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วประเทศครับ วัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆของหลวงพ่อเนี่ยมีประสบการณ์มากมาย คณะผู้จัดสร้างเหรียญหลวงปู่ศุขครับได้มีการออกแบบเหรียญตามอย่างเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรก พ.ศ. 2466 มีการแกะบล็อกขึ้นใหม่นะครับ ด้านหลังเนี่ยระบุว่าปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสำนักสุสานไตรลักษณ์ เมื่อวัตถุมงคลเสร็จได้มีการนำไปขอบารมีของหลวงพ่อเกษมนะครับที่สำนักสุสานไตรลักษณ์เนี่ยให้ปลุกเสก แล้วกลับมาพุทธาภิเษกที่วัดศรีวิชัยวัฒนารามครับ โดยนิมนต์หลวงพ่อกวยท่านเนี่ยปลุกเสกให้พร้อมกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูปครับผม รุ่นนี้ที่พบเห็นเนี่ยจะมีเนื้อทองแดง กับเนื้อนวโลหะ แต่ว่านวโลหะยังแยกเป็นเนื้อ2ชนิดนะครับ นวะแบบทั่วไปและแบบเนื้อเขียวนิยมมาก ราคาเช่าหาแพงกว่าเนื้ออื่นๆ เพราะโรงงานได้นำแผ่นนวะของครูบาเจ้าท่านหนึ่งนะครับที่สั่งรีดไว้เนี่ยมาปั๊มเหรียญศุขเกษมก่อน สาเหตุเพราะโรงงานเนี่ยรีดแผ่นนวะโลหะที่สั่งทำไว้ปั๊มเนี่ยของเหรียญรุ่นนี้ครับไม่ทัน ช่างอาจจะรีบหรือ กลัวจะไม่ทันครับ ก็เลยนำเอามาปั๊มเหรียญรุ่นนี้ก่อน ซึ่งเป็นโลหะพิเศษ ที่มีการจัดเตรียมไว้สำหรับของครูบาเจ้าท่านหนึ่งครับ คนไม่ทราบครับว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านร่วมปลุกเสกให้ด้วย เพราะคิดว่าเป็นเหรียญที่ครูบาเจ้าเกษมเขมโกท่านปลุกเสกเดี่ยว มีเรื่องเล่ามาว่าเมื่อครั้งที่คณะผู้จัดทำนะครับได้นำเหรียญเนี่ยไปให้หลวงพ่อเกษมท่าน ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งท่านได้กล่าวว่าเหรียญเนี้ยไม่ต้องให้ปลุกเสกเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เพราะอำนาจบารมีของหลวงปู่ศุขเนี่ย จะคุ้มครอง ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่บูชาเหรียญนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของรูปและขอบคุณทุกๆข้อมูลนะครับนำมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบข้อมูลครับเผื่อว่ามีโอกาสได้พบเจอจะได้เช่าหาบูชาไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับไว้เจอคลิปหน้า